เมื่อชีวิตของเด็กน้อย เกิดขึ้นมาบนโลกนี้ บนความแตกต่างของฐานะในสังคมเมืองหลวง ในมุมเล็กๆ ที่เรียกว่าชุมชนแออัด ที่มีอยู่นับร้อย นับพัน หลายครอบครัวต้องเผชิญความทุกข์ยาก จากปัญหาความยากจน ตกงาน ครอบครัวแตกแยก ติดยาเสพติด ติดคุก เด็กน้อยหลายชีวิต ต้องเผชิญกับความยากลำบาก จากปัญหาการถูกทอดทิ้ง ถูกทำร้าย อยู่ในภาวะเสี่ยงอันตราย เจ็บป่วย ขาดโอกาสในการพัฒนา ทั้งร่างกายและจิตใจ หากมีคำถามว่า เด็กน้อยเหล่านี้จะมีชีวิตที่ดีได้อย่างไร อาจเป็นคำถามที่ไม่มีใครสามารถตอบได้ แต่สิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเด็กได้ คือการหยิบยื่นโอกาสให้แก่เด็ก นั่นคือจุดเริ่มต้นของมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาส ราชนครินทร์ โดยมีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นประธานกิตติมศักดิ์ ซึ่งเป็นองค์กรการกุศล ที่ดำเนินงานด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กวัยแรกเกิดถึง 5 ปี ที่ยากไร้ในชุมชนแออัด โดยการก่อตั้งและร่วมทำงานของผู้ที่ห่วงใยต่อเด็ก กว่า 30 ปี ที่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม ได้มุ่งมั่นทำงาน เพื่อช่วยเหลือเด็กอ่อนในชุมชนแออัด ด้วยความหวังที่จะช่วยให้เด็กน้อยได้หลุดพ้นจากปัญหาที่รุมล้อมรอบตัวเด็ก โดยการเปิดบ้านรับเลี้ยงเด็กในชุมชนแออัด 4 แห่ง คือบ้านสมวัย บ้านศรีนครินทร์ บ้านแห่งความหวัง และบ้านเสือใหญ่ โดยรับดูแลเด็กวัยแรกเกิดถึง 5 ปี เพื่อให้พ่อแม่ได้มีโอกาสไปทำงาน เด็กได้อยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัย ได้เล่น ได้เรียนรู้ ได้รับการพัฒนาทั้งร่างกายและจิตใจ มูลนิธิเชื่อว่าการช่วยให้เด็กมีชีวิตที่ดี ต้องถักทอความเข้มแข็งของผู้คนที่อยู่รอบตัวเด็ก ด้วยการสร้างพ่อแม่ที่ดี สร้างพ่อที่ดีให้มากขึ้น การทำงานเชิงป้องกัน เพื่อให้เด็กอ่อนและครอบครัวที่ประสบปัญหา ได้รับการช่วยเหลือ มูลนิธิจึงได้ขยายการทำงานไปยังผู้รับเลี้ยงเด็ก โดยได้สนับสนุนให้ชุมชนแออัดต่างๆ มีบ้านรับเลี้ยงเด็กที่มีคุณภาพ ช่วยดูแลเด็กๆในชุมชนของตนเอง และมูลนิธิยังได้เปิดศูนย์ฝึกอบรม เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ และฝึกอบรม ในการสร้างครูที่ดี สร้างผู้รับเลี้ยงเด็กที่ดีให้มากขึ้น และขยายเครือข่ายการทำงานไปยังเด็กๆที่ยากไร้ มูลนิธิยังได้สร้างอาสาสมัครในชุมชน เพื่อเป็นกลุ่มเฝ้าระวังช่วยเหลือเด็ก อีกทั้งยังสร้างความตระหนักให้ผู้คนในสังคม ได้รับรู้ถึงปัญหาของเด็ก และครอบครัวในชุมชนแออัด เพื่อร่วมกันช่วยเหลือ ทุกก้าวย่างของมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม เป็นก้าวย่างที่สำคัญยิ่ง ต่อชีวิตของเด็กอ่อนที่ยากไร้ ให้ได้รับโอกาส เจริญเติบโตอย่างสมวัย ทั้งร่างกายและจิตใจ เราเชื่อว่าท่านจะเป็นผู้หนึ่งที่หยิบยื่นโอกาสให้แก่เด็ก